อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ สำหรับ อี พี ย้อนหลังนะครับตั้งแต่ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ มีพ่อค้ามาเอาไปหมดแล้วนะครับงั้นก็ เริ่มจาก อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ถ้าใครที่จะดูย้อนหลังหมายเลข อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ไม่มีบอนสีในตู้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอพ่อค้าลงทยอยลงให้นะครับของใหม่ ค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ หมดทุกตู้นะครับ รวมถึงตู้พวกนี้ด้วยนะครับหลายๆตู้นะครับ หมดไปก็เดี๋ยวพ่อค้าหามาเติมให้แล้วนะครับแต่ว่าดูย้อนหลังได้ถึง อี พี สองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่ห้าสิบบาทลูกค้าจะรับกี่กระถางก็ได้หรือจะรับไว้ฝากพ่อค้าไว้ก่อนแล้วค่อยทยอยรับใน อี พี ถัดๆไปก็ได้เช่นกันพ่อค้ามีพื้นที่รับฝากให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการจัดส่งอัญญาบอนสีมีเก็บเงินปลายทางไม่ได้คิดค่าจัดส่งเพิ่มแต่อย่างใดสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนหรือเก็บเงินปลายทางพ่อค้าคิดเท่ากันไม้ที่ทางอัญญานำมาจำหน่ายนะครับเป็นไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเป็นไม้ที่เกิดจากชิ้นผ่าปลูกในกระถาง สี่ นิ้ว สอง เดือนแล้วก็ทำการ up size ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเป็นระยะเวลา สอง เดือนไม้ที่พ่อค้านำมาจำหน่ายมีอายุเริ่มตั้งแต่ สี่ เดือนถึง หก เดือนหากต้นไหนที่เป็นไม้ที่สูงโตเกินกับเกินขนาดแล้วทำการตัดจอมก็จะมีอายุประมาณ แปด เดือนถึงได้นำมาจำหน่ายสำหรับไม้ตัดจอมหรือไม้ตัดใบเมื่อลูกค้ารับไปแล้วนะครับแนะนำให้พักไว้ที่บ้านสักสามวันหากเขาไม่เหี่ยวไม่เฉาสามารถ up size กระถางเป็นกระถางสิบนิ้วได้เลยนะครับเนื่องจากว่าพ่อค้าปลูกให้สองต้นในกระถางและฟอร์มที่นำมาจำหน่ายนะครับเป็นฟอร์มที่พร้อม up size กระถางแล้วหากทำการ up size กระถางช้าไปนะครับการเจริญเติบโตเขาจะมีการชะงักเนื่องจากว่าสองต้นในกระถางจะใช้ธาตุอาหารมากกว่าปกติธาตุอาหารที่อยู่ในกระถางอาจจะไม่เพียงพอเมื่อลูกค้าสั่งบอนสีบอนสีไปส่งที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับแนะนำให้แกะออกจากกล่องตอนเย็นๆเนื่องจากว่าตอนเย็นอากาศและความชื้นค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกันมากกับในกล่องทำให้เวลาแกะบอนสีออกมาบอนสีจะไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วมีเวลาพักตัวพักฟื้นอีกหนึ่งคืนนะครับหากเราทำการแกะกลางวันมีโอกาสที่บอนสีจะเหี่ยวจะเฉาเนื่องจากว่าอากาศระหว่างวันมีค่อนข้างที่จะแห้งและก็ร้อนขอแนะนำเพิ่มเติมมุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี และวันที่ที่ทำการลงคลิปมุมด้านล่างขวามือตรงโลโก้เป็นหมายเลขโทรศัพท์และหมายเลขนี้สามารถ add ไลน์ได้โปรโมชั่นและค่าจัดส่งจะขึ้นอยู่ด้านล่างให้โดยโดยปกติพ่อค้าก็จะทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นเดือนละหนึ่งครั้งสำหรับ อี พี นี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ จังหวัดขอนแก่นกระถางที่หนึ่งความ สองต้นในกระถางเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก จังหวัดขอนแก่นกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเม็ดหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กจังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ จังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางจังหวัดขอนแก่นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางจังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับรัตนสินฟอร์มสองต้นในกระถางรัตนสินฟอร์มสองต้นในกระถางรัตนสินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับรัตนสินฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ทรัพย์รุ่งโรจน์ฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์รุ่งโรจน์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์รุ่งโรจน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับทรัพย์รุ่งโรจน์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับ ทรัพย์รุ่งโรจน์ฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์รุ่งโรจน์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ครับทรัพย์รุ่งโรจน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทรัพย์รุ่งโรจน์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทองอุไรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางทองอุไรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ทองอุไรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับทองอุไรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ทองอุไรฟอร์ม สองต้นในกระถางทองอุไรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ทองอุไรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับทองอุไรกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับทองอุไรกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง นางฟ้าจำแลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับนางฟ้าจำแลงฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับนางฟ้าจำแลงกระถางที่หนึ่ง นางฟ้าจำแลงกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง นางฟ้าจำแลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับนางฟ้าจำแลงกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับนางฟ้าจำแลงฟอร์มสองต้นในกระถาง กระเบนทองฟอร์มสองต้นในกระถางกระเบนทองฟอร์มสองต้นในกระถางกระเบนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระเบนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระเบนทองฟอร์มสองต้นในกระถาง สีบุรีรัมย์ฟอร์มหนึ่งต้นโตฟอร์มสองต้นในกระถางหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กสีบุรีรัมย์ ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กสีบุรีรัมย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสีบุรีรัมย์ฟอร์ม สองต้นในกระถางหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ แก้วมณีฟอร์มสองต้นในกระถางแก้วมณีฟอร์มสองต้นในกระถางแก้วมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับแก้วมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับแก้วมณีฟอร์มสองต้นในกระถาง อาจารย์จูฟอร์มสามต้นในกระถางอาจารย์จูฟอร์มสามต้นในกระถางอาจารย์จูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับอาจารย์จูฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับฟอร์มสามต้นในกระถาง เมืองพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถางเมืองพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับเมืองพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ สองหลอดใหม่กำลังจะกลางหลอดนี้กับ หลอดนี้ นางมัตซีกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนางมัตซีกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง นางมัตซีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับนางมัตซีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ นางมัตซีกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนางมัตซีกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง นางมัตซีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับนางมัตซีฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ หอกสัตตโลหะกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางหอกสัตตโลหะกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ฟอร์มหนาๆให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับหอกสัตตโลหะกระถางที่หนึ่งฟอร์มใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง หอกสัตตโลหะกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางหอกสัตตโลหะกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หอกสัตตโลหะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับหอกสัตตโลหะกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ธิดาแม่กองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางธิดาแม่กองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับธิดาแม่กองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับ เหนือดวงแผงเขียวฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถางเหนือดวงแผงเขียวฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเหนือดวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับเหนือดวงแผงเขียวฟอร์มสองต้นฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ เพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับเพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ สาลิกาลิ้นทองฟอร์มโตโตฟอร์มสองต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทองฟอร์มโตฟอร์มสองต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับสาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ สาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางฟอร์มโตโต ฟอร์มใบดกๆสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ ม้ากันทกะฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางม้ากันทกะกระถางที่ม้ากันทกะฟอร์มสองต้นสองหน่อในกระถาง ม้ากันทกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับม้ากันทกะฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ ไมยราบคลองเมืองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางไมยราบคลองเมืองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ไมยราบคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับไมยราบคลองเมืองฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ ไมยราบคลองเมืองกระถางที่สอง ไมยราบคลองเมืองฟอร์มสามต้นในกระถางไมยราบคลองเมืองฟอร์มสามต้นในกระถาง ไมยราบคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับไมยราบคลองเมืองฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ไมยราบคลองเมืองกระถางที่สอง ปลัดเมืองขอนฟอร์มสองต้นในกระถางปลัดเมืองขอนฟอร์มสองต้นในกระถาง ปลัดเมืองขา มีป้ายออกชมพูนิดๆปลัดเมืองขอนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ปลัดเมืองขอนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรเจ็ดสีฟอร์ม สองต้นกับสองหน่อในกระถางเพชรเจ็ดสีฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางเพชรเจ็ดสีไม่ป้าย เพชรเจ็ดสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับเพชรเจ็ดสีฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางไม่ป้ายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ เพชรเจ็ดสีกระถางที่สองฟอร์ม สามต้นในกระถางเพชรเจ็ดสีกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางมีป้ายบ้างนิดหน่อยเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับเพชรเจ็ดสีกระถางที่สอง หงสุวรรณฟอร์มสองต้นในกระถางหงสุวรรณฟอร์มสองต้นในกระถาง ปลอดใหม่นะครับมันสูงยืดเกินพ่อค้าตัดออกครับ หงสุวรรณกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับหงสุวรรณกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ คมขวัญเขียวฟอร์ม หนึ่งสองต้นในกระถางคมขวัญเขียวฟอร์มสองต้นในกระถางคมขวัญเขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับคมขวัญเขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ กาแล็กซี่แบ็กไอฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกาแล็กซี่แบ็กไอฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางมีป้ายนิดหน่อย กาแล็กซี่แบ็กไอกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับกาแล็กซี่แบ็กไอแผงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้าบาทครับ ยาย่าฟอร์มสองต้นในกระถางยาย่าฟอร์มใบดกๆฟอร์มกอกอหนาๆฟอร์มสองต้นในกระถาง ยาย่ากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ยาย่าฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แดงจิรวัตรฟอร์มสองต้นในกระถางแดงจิรวัตรฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงจิรวัตรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับแดงจิรวัตรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ มงกุฎจักรพรรดิฟอร์มสองต้นในกระถางมงกุฎจักรพรรดิฟอร์มสองต้นในกระถาง มงกุฎจักรพรรดิกระถางนี้ให้ไปที่ราคาจัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับมงกุฎจักรพรรดิกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับฟอร์มสองต้น กับหนึ่งหน่อในกระถาง ราชาบดีฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กต้นเล็กอยู่ตรงนี้ ราชาบดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับราชาบดีฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ นารีบูรพากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางนารีบูรพากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายเยอะๆนะป้ายสีชมพูเยอะๆนารีบูรพากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนารีบูรพากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง นารีบูรพากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางนารีบูรพากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง นารีบูรพากระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับนารีบูรพากระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับนารีบูรพาฟอร์มสองต้นในกระถาง สีมหาโพธิ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางสีมหาโพธิ์ฟอร์มหนึ่งต้นหนึ่งหน่อในกระถาง หน่อเพิ่งงอกขึ้นมาสีมหาโพธิ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสีมหาโพธิ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ราศีพฤศจิฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางราศีพฤศจิฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มสวยๆ ราศีพฤศจิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับบอนกาบนะครับราศีพฤศจิเป็นบอนกาบกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับ มิตรไมตรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ยุบแล้วเกิดใหม่ มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับมิตรไมตรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับ มิตรไมตรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางด้านนี้หน่อสวยๆกำลังงอกขึ้นมา ยุบแล้วเกิดใหม่เช่นกันนะครับด้านนี้เป็นหลอดที่ขึ้นมาสูงๆพ่อค้าตัดออก มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับมิตรไมตรีกระถางที่สองหัวโตๆให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับงอกขึ้นมาใหม่ ฟอร์มโตๆ เพชรพันล้านฟอร์ม สามต้นในกระถางกับสองหน่อเพชรพันล้านฟอร์มสามต้นกับสองหน่อในกระถางเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเริ่มกัดสีมาแล้ว เพชรพันล้านฟอร์มกอฟอร์มหกต้นในกระถางเพชรพันล้านฟอร์มกอฟอร์มหกต้นในกระถาง ยุบและงอกขึ้นมาใหม่ เพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มหกต้นในกระถางเพชรพันล้านกระถางที่สอง ซุนกวนฟอร์มสองต้นในกระถางซุนกวนฟอร์มสองต้นในกระถางเปิดดังสวยๆซุนกวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับซุนกวนฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ มหิทาฟอร์มสามต้นในกระถางมหิทาฟอร์มสามต้นในกระถาง มหิทากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ มหิทาฟอร์มสามต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆฟอร์มหนาๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ สำเภาทองฟอร์มสามต้นในกระถางสำเภาทองฟอร์มโตฟอร์มสามต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆหัวโตๆสำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเขาจะ กัดสีแบบนี้นะครับ สำเภาทองกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับสำเภาทองฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ พรนภาฟอร์มสองต้นในกระถางพรนภาฟอร์มสองต้นในกระถาง พรนภาจะออกสีขาวแบบนี้นะครับกัดสีชมพูตรงกลาง พรนภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพรนภาฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มโตหัวโตนะครับไม้ค้าง ให้ค้างปีพรนภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรสำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ